สวัสดีครับพบกับโอ๋วิทยาฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ ก็มาพบกับลูกวัวสามเดือนนะครับ ตอนนี้ เจ้าโจโจ้ อนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวครับของนฤพัฒน์ฟาร์มนะครับตัวนี้ กินง่ายเลี้ยงง่ายนะครับ นี่ครับ สามเดือน สามเดือนกับอีกเจ็ดวันนะครับตัวนี้ นี่ครับ เป็นน้องเจ้าเก้าล้านนะครับ รอประกวดปีหน้านะครับตัวนี้ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ ดูโครงสร้างนะครับ สามเดือน เดี๋ยวไปดูแม่เขานะครับแม่เขาร้องเรียกให้ไปกินนมแล้วนะครับ การจ่ายพันธุกรรมนะครับ นี่นะครับแม่หมีนะครับ จ่ายพันธุกรรมโครงสร้าง หมีหมีหมี ดูนะครับ นมดีมากครับแม่หมีครับ นมนม สุดยอดครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับถ้าใคร อยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ไว้นะครับคุยสอบถามกันได้นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ